ฮอดละเด้อผาหำหดอุทยานแห่งชาติไทรทองอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิ ระวังลื่นโอ้ชันพอสมควร
ถ้าลื่นนี่หัวแตกเลยเหรอบุ
ครับผม
นู่นได้ชมวิวด้วยบุ
โอ้
นั่นไงรูปหำมาบุ
ทุ่งบัวสวรรค์
ผาหำหด
นี่ครับประวัติทุ่งบัวสวรรค์ ผาหำหดทุ่งบัวสวรรค์โอ้ทุ่งบัวสวรรค์มีสี่แห่งด้วยกันนะครับ ผาพ่อเมืองสูงจากระดับน้ำทะเลแปดร้อยหกสิบสี่เมตร สูงพอสมควร ครับระวังอันตราย หน้าผาสูงชันเพื่อความปลอดภัยอย่าเข้าใกล้หน้าผาอย่าปีนป่ายก้อนหิน สูงชันจริง
ไกลๆอะ
ๆว้ายโอ้ยเสียว
ไม่ใช่
ยังไม่ใช่อีกเหรอ
มันต้องยาวอะ
นี่ไงชะง่อนนี้แหละ ต้นแข้งกวาง เป็นผาชันตลอดแนวเลย มาถึงแล้วก็ต้องกลับทันทีครับ เป็นชะง่อนผาสูงชันตลอดแนวเลยครับท่านผู้ชม
นู่นนู่นนะบูนู่น
ภาพตะวันลับขอบฟ้าที่ผาหำหดอุทยานแห่งชาติไทรทอง สวยงามครับท่านผู้ชม เช้าเราจะเดินไปที่ผาหำหดอีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้ค่ำก่อน ไปดูตอนเช้าไป นักท่องเที่ยวชอบปีนเขาก็ปีนขึ้นไป
พระยุง ต้นพยุง อันนี้พยุงป่าเหรอ
ครับ ผู้สูงวัยก็เดินที่ราบ นี่ครับที่ราบเดินสบายสบาย ป้ายบอกทางครับท่านผู้ชม เลี้ยวลงไปตรงนี้ก็คือทุ่งบัวสวรรค์ เป็นทุ่งที่สามถ้าตรงไปก็เป็นทุ่งที่สี่ทุ่งที่สองแล้วก็ทุ่งที่หนึ่งเป็นทุ่งที่มีบัวสวรรค์มากที่สุดแล้วก็สวยที่สุด เดินไปประมาณสองกิโลเมตรแต่ตอนนี้ยังไม่ใช่ฤดูของเขานะครับ ฤดูของบัวสวรรค์ก็คือมิถุนากรกฎาสิงหาสามเดือน เราจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแต่วันนี้เราจะไปที่ผา
หำหด
ก็ติดป้ายอ่านว่าไงลูกชอไอ
ใช่
หออี
น้อยหินใช่หิน
ชัยหินอ่า
ต้นใช่หินเลย
ต้นชัยหิน โอ้ นั่นไงลูกชะง่อนตรงนั้นเข้าไปได้ทีละสามคน เสียวจริง ผาหำหด ประวัติความเป็นมา เป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากแห่งหนึ่งบนเทือกเขาพังเหย มีลักษณะเป็นชะง่อนผาที่ยื่นออกไปด้านนอกหน้าผา สูงจากระดับน้ำทะเล แปดร้อยหกสิบสี่ เมตร ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติไทรทอง อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ ด้วยผาที่ยื่นออกไปกลางอากาศ เมื่อขึ้นไปยืนแล้วมองลงไปด้านล่าง จะรู้สึกถึงความหวาดกลัวหวาดเสียว จนเกิดอาการประหม่าขาสั่น อากาศหนาวเย็น จุดนี้ได้คำว่าหำ เป็นคำนิยามภาษาอีสานถือว่าไม่มีความหมายในเชิงหยาบคายแต่อย่างใด คนอีสานถือว่าเป็นคำพูดคนเฒ่าคนแก่ หรือผู้มีอายุมากจะเรียกเด็กๆผู้ชายที่มีบุคลิกหน้าตาน่ารักน่าชังพูดว่าบักหำ นี่คือประวัติความเป็นมาของผาหำหดครับ เมื่อวานมาไม่ถึงค่ำก่อน เช้านี้มาสัมผัสใหม่ ผาหำหด ผาหำหดสูงจากระดับน้ำทะเล แปดร้อยหกสิบสี่ เมตรครับ คุณสุภาพบุรุษคุณผู้ชายทั้งหลายมาสัมผัสสักครั้งหนึ่งนะครับ หำหดมีลักษณะอย่างนี้เอง
ทะเลหมอกยังไม่หายเลย ดูสิ
คุณอย่าไปใกล้ตรงนั้นมัน หรือทำไมคุณลงไปล่ะขึ้นมาอีก
แล้วบุญขึ้นไป
นี่ครับ ต้นไม้ประจำถิ่น เรียกว่าต้นปลง เพราะฉะนั้นเจอต้นไม้ชนิดนี้ก็บอกตัวเองว่าปลงซะ นี่ก็ปลงซะ ปลง โอ้อันนี้ก็ปลง โอ้โดนทำลายแล้วยังงอกขึ้นมาอีก ปลงซะ ปลงเขา
ถ้าด้านในนี้มีเรือไหม
น่าจะมีอยู่นะ ปลงซะ ปลงใหญ่ เยอะเลยครับ นั่นก็ปลงโน่นก็ปลง ปลง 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 เพราะฉะนั้นชีวิตนี้ก็ปลงซะ ไม่ปลงจะเสียคน เอาผู้เฒ่าจะพาเที่ยวที่ไหนต่อ โปรดติดตามชมคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ